โอเคสวัสดีครับตาดวน
อ่าหวัดดี
วันนี้เรามาแลกกันเรื่องไข้เลือดออก
ครับ
ตาดวนรู้ไหมว่านี่ไข้เลือดออกระบาด
รู้ครับรู้
ไข้เลือดออกนี่มันมาจากผาอะไร
อ่ายุงไล่ครับยุงไล่เป็นผู้นำป่าระเออป่าป่าที่อานำโร
ยุงลาย ผา นำโรค ครับยุงลายนี่มันไข้แถวไหนตาดวน
มันก็ไข่ในน้ำนิ่ง
น้ำนิ่ง
ทุกทุกทีที่มีน้ำกั้งน้ำนิ่งและน้ำใสไม่ไหวอ่า
น้ำใจนะครับ จำพวกกะลารอบๆบ้าน
กะลาอ่า
อะไรเลย
อ่างอ่างที่ใจ เลี้ยงปลาหรือว่า ไอ้ที่ที่รองกระตั้งหรือ
กระตั้งดอกไม้ต้นไม้
อ่ากระตั้งดอกไม้
เป็นกระโบกขวดตางๆเนี่ยครับ
ขวดต่่างๆหรือพรกกะลาอะไรที่มันอยู่กลางบ้านกลางเรือนเนี่ยมัน
ครับ ครับดังนั้นเราตอนนี้มันระบาดเรามาเชิญชวนให้ลูกหลานช่วยกันกำจัด ลูกน้ำ
ครับ
ที่จะเกิดยุงลายได้นะครับ
ครับ
ถ้าต้องทำความสะอาดทุกเจ็ดวันใช่ไหมตาดวน
อ่า
ซึ่งเวลานี้เราต้องคัดไหมเหมือนภาชนะ
ต้องกัดต้องกัด
ต้องคัด เพราะว่าเคยมันมี
มันติดอยู่อ่าซึ่งเราเทน้ำแล้วเนี่ยแต่ว่าเคยมันยังติดอยู่แต่เราเลยดับเราไม่เห็น
มันติดอยู่อะครับ อ่าใช่ครับถูกต้องนะซึ่งทีนี้ด้านหนึ่งคัดซึ่งทีนี้ต้องปิด
ครับ
ปิดได้มั้ง
ก็ก็ที่มีน้ำเอาเอาภาชนะในกระดาษที่เห็นว่าควรจะปิดได้ก็ปิดไว้อย่าให้มันสามารถลงไปค่อยได้
ปิดหมดนะปิดให้มิด อ่าปิดให้มิดชิดนะ
ครับพี่ไม่คิด
ซึ่งต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆไหม
เปลี่ยนน้ำบ่อยๆประประมาณห้าหกวันหรือเจ็ดวันสูงสุดก็ต้องเปลี่ยน
ทุกกี่วันได้ อ่าโอเคไม่ ไม่เกินเจ็ดวันนะครับเอาเอาวันดีๆที่สุดมันจะได้เปลี่ยนน้ำอ่า
อ่าไม่เกินเจ็ดวัน มัน อ่า
ปิดเปลี่ยนซึ่งปล่อยได้มั่งได้สมมติเรามีอ่างน้ำข้างนี้เราปล่อยปลา
ปล่อยปลาปลาห้างนกยูงหรือใส่ ใส่อะไร
สาเบส
อ่าใส่อาเมดเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวก็มาใส่แล้วมันจะกำจัด
โอเค กัดกันลูกน้ำยุงไล่ครับผมนะเปลี่ยนปิดปล่อยปลานะครับปรับสิ่งแวดล้อมไหมมันอย่าอับไหม
อ่าลูกน้ำ ครับ
อ่าถ้าบ้านอับอับยุงมันก็
อ่า
อยู่นะครับ
อีกอย่างนึงเราต้องคอยคว้าระวังดูแลอย่าบืนเจ้ยอย่า ตรงนั้นไม่ต้องว่าไปเลยที่บางทีถีตรงนั้นแหละที่มันก็อยู่เราไปเล่นมันก็เร็วออกลูกแล้วไปแล้ว
ใช่เราต้องนะต้องปรับสิ่งแวดล้อมให้สะอาดนะครับแล้วก็ปรับปรับปรับภูมิทัศน์ของบ้านย้ายมันอับที่เป็นที่อยู่ของยุงนะครับอ่าซึ่งการที่นี้ก็ต้องปฏิบัติบ่อยๆเมื่อเตตาดวนมาเนี่ยทำห้าวันหกวันทำสักที่หนึ่ง
อ่า มัน ครับ นะครับ มันเอาวันเราไปเล่ที่นึง
ครับนะนี่ก็ฝากเป็นกระบอกเสียงให้ลูกหลานกันนะเนี่ยท่านะแต่ว่าตาดวนก็เป็นผู้สูงอายุในชุมชน
อ่า ครับ
นะตอนนี้ไปบอกลูกหลานหมายปฏิบัติปณีนะเพื่อจะได้ปลดหลูน้ำยุงไล่นะครับนะอ่าตึงยาจะฝากไว้ตึงเด็กๆก็ไม่นี่มั่งในการป้องกันโรค
ครับ ครับ อ่าคือเด็กๆก็เหมือนว่าในการกำจัดลูกน้ำลงลายหรือนอนช่วงนอนกับกวนกลางมุงกลางไรอย่านอนในที่เร็วๆ
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่ามันมดแล้วไม่บางทีตัวหรือมีเชื้อนะมันอย่างเลือ
อืม
พอเราไปนอนไม่กลางมุงกลางไรก็มามากัดได้
โอเค
พอกัดเราแล้วอ่าทีนี้ตัวอื่นมันถึงกัดมันก็พาเชื้อ
ค่ะเชื่อ
ไปเอาไปคนอื่นลาว
ไป ครับเพลกระจายไปแล้วนะครับนะ
ครับ นั่นแหละ
อันนั้นนำเปลืองตั้งงบประมาณการจ่ายจ่ายค่ารักษา
ครับ
แล้วเราก็เสียเวลาแล้วก็
แล้วก็เสี่ยงเสี่ยงต่อชีวิตกันนะเสียเอินเสียตองในการรักษาลูกยาง
อ่าเสี่ยงต่อชีวิตกันนะครับ เมื่อเขาเขาว่ายุงไล่รายว่ายได้นะ
รายกว่าเสื้อ
รายกว่าเสื้อกระจริงนะเมื่อกำดีเขารูปาซิกมาโกด
อ่า มันแต่ตอนนี้รายกว่าเสื้อ
อืม
รถเสื้อตอนนี้ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่มีเสื้อแล้วแต่ยุงลายนั้นยังมีเยอะแยะ
อ่าเสื้อไม่ได้ครบนะ อ่าซึ่งจะได้ว่า อ่ายุงไล่
แต่กำลังระบาดอยู่ในเขตพื้นที่ของเรา
อ่าครับยุงไล่รายกว่าเสื้อกาชายได้คนนาสุภาษิตนี้
ครับ
ครับกาพุ่มกันในฐานะหม้อหน้าเมยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกาฝากกันด้วนช่วยประชาสัมพันธ์ลูกหล้านกันนะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ